ว่าส่งผลต่อจิตใจไม่ใช่แค่สมาชิกกลุ่มติดอาวุธ ฮิซบอลเลาะห์ที่ร้อนๆหนาวๆกับอุปกรณ์ที่อยู่ในมือของตัวเองเท่านั้น แต่ผมเชื่อว่าแม้แต่คนเลบานอนพลเรือนเลบานอนเองเนี่ยก็ รู้สึกร้อนๆหนาวๆกับอุปกรณ์สื่อสารที่อยู่ในมือของตัวเอง เพราะไม่มีใครรู้ว่าอุปกรณ์ที่อยู่ในมือของเราที่เรากำลังใช้งานอยู่ จะมีระเบิดซุกซ่อนอยู่ภายในหรือไม่ และนี่ก็ทำให้คนในเลบานอนเริ่มพูดแล้วครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้เขา รู้สึกหวาดกลัว ว่าอาจจะเกิดเหตุอันตรายต่อตัวเขา เมื่อไหร่ก็ได้ ทีนี้จากกรณีที่มีคนพุ่งเป้าว่าอิสราเอลอยู่เบื้องหลังการก่อเหตุ แล้วก็ลงลึกไปอีกว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมด โดยเฉพาะคนคิดว่า เป็นผู้ติดตั้งระเบิดในอุปกรณ์สื่อสารเนี่ยน่าจะเป็นหน่วยข่าวกรองมอสซาดของอิสราเอล แต่ว่าก็มีคนลงลึกแล้วก็ประเมินนะครับว่าจริงๆหน่วยงานที่น่าจะอยู่เบื้องหลัง ในการคิดเรื่องนี้ตั้งแต่เริ่มคิดเลยว่าจะต้องติดตั้งระเบิดในอุปกรณ์สื่อสารนะแล้วจะติดตั้งอย่างไรให้มันสามารถติดตั้งควบคุมและระเบิดได้รวมถึงหลบเลี่ยงการตรวจจับได้ มีการประเมินนะครับว่าคนที่อยู่เบื้องหลังจริงๆเป็นหน่วยที่มีชื่อว่า Unit 8200 ครับ ต้องย้ำตรงนี้ก่อนนะครับว่าฝ่ายอิสราเอลไม่ได้ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้นะครับฝ่ายอิสราเอลก็ใช้วิธีสงวนท่าทีแบบที่ผ่านมาแต่นี่เป็นการคาดการณ์มาจากหลายฝ่ายว่า Unit 8200 น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องแน่ๆแม้กระทั่งหน่วยความมั่นคงของชาติตะวันตกก็ยังชี้มาที่หน่วยงานนี้แหละครับที่น่าจะอยู่เบื้องหลัง โดยหน่วยงานที่เรียกว่า Unit 8200 เนี่ยเป็นหน่วยงานภายใต้กองทัพอิสราเอลนะครับไม่ได้เป็นหน่วยข่าวกรองอย่างไรก็ตามหน่วยนี้ถูกระบุว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับปฏิบัติการต่อต้านกลุ่มติดอาวุธเฮซบอลเลาะห์ในระยะหลัง แหล่งข่าวระบุว่า Unit 8200 ทำหน้าที่ด้านเทคนิคครับและน่าจะเป็นฝ่ายที่คิดค้นว่าจะติดตั้งระเบิดลงไปในอุปกรณ์สื่อสารไม่ว่าจะเป็นเพจเจอร์หรือว่าในกรณีล่าสุดก็คือวิทยุสื่อสารอย่างไรด้วย อดีตเจ้าหน้าที่หน่วยข่าวกรองทางการทหารยอสซี่คูเปอร์วาเซอร์ซึ่งปัจจุบันเป็นผู้อำนวยการฝ่ายงานวิจัยของ Israel Defense and Security Forum ให้ความเห็นต่อ Unit 8200 นี้ว่านี่เป็นหน่วยงานที่เต็มไปด้วยทีมที่ฉลาดปราดเปรื่องที่สุดและเอาเข้าจริงก็แทบจะเป็นใจกลางของศักยภาพในการป้องกัน ประเทศของอิสราเอลเลยเขาชี้ว่าภารกิจของหน่วยนี้เต็มไปด้วยความท้าทายมีเป้าหมายที่ต้องการสูงคนกลุ่มนี้ก็เลยเป็นคนที่เก่งที่สุด ที่เข้ามาทำหน้าที่ใน Unit 8200 มีความเห็นอีกคนหนึ่งครับเป็นความเห็นที่มาจาก อาวีชัวครับเป็นผู้ร่วมก่อตั้ง Orca Security ซึ่งมีประวัติเกี่ยวข้องกับ Unit 8200 ระบุว่าหน่วยงานนี้ทำงานภายใต้หลักการว่าต้องคิดทุกอย่างออกนอกกรอบทำในสิ่งที่ไม่มีใครจินตนาการหรือคาดว่าจะทำได้และคนที่เคยทำงานในหน่วยนี้ก็ออกไปทำงานในภาคเอกชนที่มีบทบาทอย่างมากในการผลักดันอุตสาหกรรมเทคโนโลยีของอิสราเอลต่อไปด้วย เขาบอกว่าไม่ว่าจะเป็นปัญหาใดเช่นซอฟต์แวร์ถูกเจาะง่ายการเข้ารหัสซึ่งเป็นปัญหาทางคณิตศาสตร์ปัญหาจากการแฮ็กข้อมูลอะไรก็ตามคนที่อยู่ใน Unit 8200 เนี่ย ทำไม่ได้ก็ต้องทำให้ได้ครับรายงานระบุว่าหน่วยงานนี้จึงเป็นหน่วยงานที่รับคนรุ่นใหม่ค่อนข้างมากและมีอัตราการเปลี่ยนงานออกจากงานสูงหนึ่งในนั้นก็เป็นเพราะว่าความท้าทายของตัวเนื้องานเองที่ทุกคนต้องทำได้กับทุกโจทย์และทุกอย่างต้องเป็นไปได้หากอยู่ใน Unit 8200 ซึ่งข้อมูลเกี่ยวกับ Unit 8200 ปรากฏน้อยมากในที่สาธารณะนะครับแต่ว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งเมื่อปี 2018 ทางการอิสราเอลเปิดเผยผ่านแถลงการณ์บอกว่าหน่วยงานนี้มีส่วนช่วยป้องกันการโจมตีทางอากาศของกลุ่มติดอาวุธรัฐอิสลามในอิรักและซีเรียหรือไอซิสที่มีเป้าหมายไปยังชาติตะวันตก โดยในแถลงการระบุให้ข้อมูลนะครับว่า Unit 8200 มีส่วนช่วยผ่านการใช้ข้อมูลข่าวกรองการป้องกันทางไซเบอร์จากการโจมตีด้วยเทคโนโลยีต่างๆนอกจากนี้ยังเคยมีรายงานด้วยนะครับว่าหน่วยงานนี้ยังมีส่วนเกี่ยวข้องกับการสกัดโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านด้วยแต่ถึงอย่างนั้น Unit 8200 ก็เคยถูกวิจารณ์ว่าล้มเหลวในการป้องกันการโจมตีของฮามาสเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมปีที่แล้วครับเนื่องจากอีกภารกิจหนึ่งของ Unit 8200 ก็มีภารกิจที่จะต้องดูแลระบบแจ้งเตือนถึงภัยที่อาจจะตามมาล่วงหน้าเช่นกัน นี่คือหนึ่งในหน่วยงานที่หลายฝ่ายมองว่าน่าจะอยู่เบื้องหลังในเรื่องนี้นะครับซึ่งจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีการสรุปรายละเอียดของสิ่งที่เกิดขึ้นมาเมื่อวานนี้ขออนุญาตย้อนไปนิดหนึ่งนะครับกรณีระเบิดเพจเจอร์เนี่ยเราตั้งคำถามตามมาว่า มันมี 2-3 ประเด็นที่อาจจะเป็นสาเหตุเป็นปัจจัยในการซุกซ่อนระเบิดไปในเพจเจอร์หนึ่งก็คืออิสราเอลผลิตเพจเจอร์นั้นด้วยตัวเอง และซุกซ่อนระเบิดตั้งแต่ขั้นตอนกระบวนการผลิตเพจเจอร์ หรือ 2 เพจเจอร์ก็ผลิตผ่านโรงงานผลิตเพจเจอร์ที่ทำกันทั่วไปที่มีการระบุว่าเป็นโรงงานในทวีปยุโรปเนี่ยนะครับ แต่ว่าอิสราเอลเลือกใช้วิธีดัดแปลงถ่าน ที่ใส่ในเพจเจอร์นั้นจากเดิมที่เป็นถ่าน 3A อิสราเอลมีการดัดแปลงให้ถ่านนั้นเป็นแบตเตอรี่อีกรูปแบบหนึ่งซึ่งในแบตเตอรี่นั้นซุกซ่อนระเบิดขนาดเล็ก แฝงเข้าไปในแบตเตอรี่ของเพจเจอร์ด้วยหรือไม่ เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ยังไม่มีความชัดเจนแต่สิ่งที่เกิดขึ้นแน่ๆก็คือถ้าอิสราเอลอยู่เบื้องหลังเหตุนี้จริงแล้วอิสราเอลมีหน่วยงานในการออกแบบเรื่องนี้จริงนี่จะเป็นการออกแบบลงลึกไปถึงอุปกรณ์สื่อสารที่ส่งให้เฮซบอลเลาะห์ในการติดตั้งระเบิดซุกซ่อนเข้าไปด้วยนะครับเช่นเดียวกับกรณีวิทยุสื่อสารนะครับอย่างที่เรายกกรณีแถลงการของบริษัทไอคอมซึ่งเป็นแบรนด์วิทยุสื่อสาร ของญี่ปุ่นแล้วก็เป็นวิทยุสื่อสารที่ปรากฏว่าเป็นวิทยุสื่อสารที่ระเบิดเนี่ยไอคอมประกาศตั้งแต่แรกเลยครับว่าวิทยุสื่อสารรุ่นนี้ เลิกผลิตมาเป็น10ปีแล้วนะ แล้ววิทยุสื่อสารเนี่ยจริงๆมันต้องมีแบตเตอรี่ข้างในนะ ซึ่งเลี้ยงระบบแผงวงจรต่างๆของมันอยู่เนี่ย10ปีมันก็นานแล้วนะแล้วไอคอมก็ไม่เคยผลิตซ้ำเพราะฉะนั้นกรณีของวิทยุสื่อสารที่ระเบิดมันก็แตกแยกย่อยออกมาเป็น2ประเด็นอีกหนึ่งก็คือวิทยุสื่อสารที่ระเบิดเนี่ย เป็นของปลอม ที่ผ่านการผลิต แล้วก็ออกแบบมาตั้งแต่แรกว่าจะมีการซุกซ่อนระเบิดอยู่ภายในหรือไม่หรือ2เป็นการเอาวิทยุสื่อสารเก่า แล้วมาดัดแปลงข้างใน ในภายหลังก่อนที่จะส่งให้กลุ่มติดอาวุธเฮซบอลเลาะห์ เรื่องพวกนี้ยังมีข้อที่อาจจะต้องพิจารณาอีกมากนะครับแล้วก็ยังมีข้อที่อาจจะต้องรอข้อเท็จจริงตามมาว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่แต่ที่แน่ๆผมคิดว่าหลายคน ที่ถืออุปกรณ์สื่อสารในมือพอเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นแม้ว่าเราจะไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้เลย แต่ความหวาดหวั่นหวาดผวามีแน่นอน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คนในประเทศเลบานอนนะครับคนในประเทศเลบานอนที่เป็นพลเรือนทั่วไป ที่ไม่ได้เป็นสมาชิกกลุ่มติดอาวุธเฮซบอลเลาะห์แต่ผมคิดว่าถ้าใครที่ได้ใช้งานอุปกรณ์เหล่านี้อยู่บ้างโดยเฉพาะอย่างยิ่งวิทยุสื่อสารเนี่ยค่อนข้างใกล้ตัว ใครที่อาจจะมีอาชีพที่ต้องใช้วิทยุสื่อสารผมคิดว่าอาจจะรู้สึกมีความกังวลมากขึ้นมากขึ้นทุกทีว่าของที่เราใช้อยู่ของที่เราถืออยู่ในมือวิทยุสื่อสารที่เราเอามาหน้ากับหน้าเพื่อที่จะพูดเนี่ยตกลงแล้วมันเป็นระเบิดอยู่ข้างในหรือเปล่า เนี่ยแหละครับก็ อาจจะต้องชวนคุยกันนะครับผมคิดว่าหลายคนชวนคุยกันค่อนข้างมากเลยทีเดียวว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ชวนคิดต่อกับสิ่งที่ตั้งสมมติฐานกันว่า ระเบิดไปซุกซ่อนในอุปกรณ์สื่อสารได้อย่างไร
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.